นั่นแหละครับเดี๋ยว วันนี้จะพามาดูการเปลี่ยนใบมีดสำหรับเครื่องปอกสาย6รูนะครับสำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูการเปลี่ยนใบมีดกันว่ามันเปลี่ยนกันยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวดูลุยเลย โอเคเดี๋ยว ถุงมือก่อน ยังไม่เคยเปลี่ยนครับตัวนี้ตั้งแต่ซื้อมา แต่มันจะมี ช่องที่2นี่แหละเลยอยากเปลี่ยนมันใช้งานบ่อยกว่าเพื่อน นี่ช่องนี้ ช่องตัวนี้ ใช้งานน่าจะ แต่พวกนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้ไง เดี๋ยวลองเปลี่ยนพวกนี้ก่อนของแถมตอนนั้นซื้อมามันจะมีเขาจะมีใบมีดให้6ใบนะ แกะยากฉีกเลยนี่ใบมีด ก็มีเดี๋ยวผมใช้ของมาแล้วกันก็มีหกอย่างที่ใช้อันแรกขันตัวนี้ เอาก่อนหนึ่งชุดวางไว้เรียงเรียงสี่ตัว โอเคออกแล้วนี่ด้านบนอันแรกนี่คืออันแรกนะจัดเรียงไว้ดีระวังหายแล้วก็เอาสปริงออก สปริงออก แล้วก็เอาไม้เลยผมจะเอาไม้นี้เลยครับตัวนี้ตั้งกระบี่ใส่ไปด้วยนี่แล้วเคลียร์ตัวนี้ออกนี่เป็นปืนสองข้างทำได้ดีนะจะเรียงให้เป็นระบบระเบียบ แล้วก็พอได้ตัวนี้มานะครับเดี๋ยวเราก็จะขันน็อตตัวนี้ออก แล้วหา คีมล็อกมาจับตัวนี้ไว้ แล้วก็เอามาขันออกเลย โอเค นิดเดียวครับออกแล้ว แต่ผมจะไม่เปลี่ยนหมดนะผมจะเปลี่ยนแค่2ตัวก็พอ เพราะพวกรูใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ ตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ ใช้เฉพาะ2ตัว3ตัวแรกเราจะเปลี่ยนแค่2ใบก่อน โอเค1ใบออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนปึ๊บ จะเรียงดีๆมันจะหาย2 3 4 5 6โอเค ปึ๊บ ใบนี้หมดแล้วจะเป็นอย่างนี้นะการเปลี่ยน นะครับทีนี้เราก็จะเอาใบใหม่เนาะ มันหมดคมเลยมันก็ยังไม่หมดเท่าไหร่หรอก ตัวนี้จะใช้งานหนักแต่อยากเปลี่ยนสองใบแรกนะเปลี่ยน2ใบแต่ถ้าซื้อมันต้องดูดีๆนะเพราะว่ามันขนาดไม่เท่ากันนะแต่ละรุ่นนี่ผมจะแยก2ใบนี้ออกก่อนเลยโอเค ก็ใส่กลับคืนเลยนะครับ ใบที่1จุ๊บตัวรองใบจุ๊บ ใบที่2จุ๊บรองใบ3รองใบ รองใบ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใบสุดท้ายโอเคเราใช้แค่2ใบแรกเราจะเปลี่ยน2ใบแรกก่อนพวกนี้น่าจะไม่ได้ใช้งานแต่เบอร์3ก็จะใช้อยู่ไหม โอเคเลยใส่น็อตเลย เพราะว่าเราจะมีการใช้งานหนักเราถึงจะได้เปลี่ยนก็ ประแจขันให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ แล้วก็ออกมาปึ๊บ ถ้าใครสนใจคีมล็อกก็หน้าโปรไฟล์นะครับ หน้าโปรไฟล์โอเคเรียบร้อย เราก็จะใส่คืนไปเลย ด้านนี้นะจะอยู่ด้านนี้นะครับ จะอยู่ด้านนี้นี่อยู่ด้านนี้ด้านนี้มันจะมีล็อกสังเกตดีๆแล้วก็ใส่กลับคืนเหมือนเดิม ที่เดิมถอดมายังไงใส่มาอย่างนั้นปึ๊บตัวนี้จะเป็น โอเคนี่ไง ปึ๊บ แล้วถ้าใครมีจระบีก็ใส่ด้วยนะนี่จระบีของเรามันปึ๊บก็จะใส่อย่างนี้ก่อนอยู่ด้านบนสิ เอานี้มาอยู่ด้านบนใหม่ ผิดจุดผิดจุด นี่ เห็นไหมแต่ตรงนี้มันจะปรับได้ไหมเห็นไหมเราได้ใบใหม่เรียบร้อยแล้ว ปึ๊บอันดับแรกสปริงนะครับ สปริงก่อน ใบเก่าเราจะไม่ทิ้งหรอกเราเก็บไว้ก่อน แล้วก็สปริงใส่ก่อน ไปทำไม สปริงใส่ สปริงใส่ ก็ใส่นะครับเหมือนเดิมประกอบจุดเดิมนะครับมี น็อต4ตัว น็อต4ตัว ผมมันก็เปลี่ยนง่ายอยู่นะเคยเปลี่ยนตัวแบบตัวหัวเดียวมันไม่ได้นะครับ ซื้อมาก็ผิดตอนนั้นก็เลยได้เห็นตัวนี้ก็เลยจัดซะเลยโอเค ถ้าใครซื้อแบบครบชุดนะมันจะแถมครบชุดนะมันจะให้6ใบ เพราะมันจะให้เลือกว่าซื้อตัวเปล่าหรือ6ใบแต่ในร้านแอปส้มก็มีใน TikTok ก็มีนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนนะ ก็ขัน4ตัวให้แน่นเหมือนเดิมนะครับก็เป็นจุดเดิม เดี๋ยวผมสุดท้ายเดี๋ยวผมบอกวิธีการปรับของมัน ตอนนี้ผ่านการใช้งานหนักแล้วครับปลอกทองแดงไม่ต่ำกว่า 3,000 กิโล โมโมไปก่อน โมโมไปเลย ยึดให้แน่นนะครับ 4ตัวโอเคแน่นเรียบร้อย โอเคนี้สุดท้ายก็ใส่ตัวนี้แหละตัวนี้เราก็ใส่ไปก่อนเลยมันเป็นตัวปรับใบมีด โอเค เทคนิคก็คือปรับให้เท่ากันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวกดตัวนี้มัน ตัวกดให้มันเด้งปึ๊บผมจะเอาเท่านี้แหละเอาไม่ยาวดูแล้วมันยังแคบใช่ไหมเราปรับขึ้นอีกเพราะว่าถ้าเราปรับเนี่ยมันจะกดใบมีดกว่าเดิม เราได้ถึงระดับแล้วเราก็ล็อกครับ ล็อก โอเคเรียบร้อยแล้วเรามาเทสกัน หาสว่านมาหนึ่งตัว หาสายไฟมา นี่ไงสายไฟโอเค เห็นไหมมันก็จะออกง่ายได้ปุ๊บนี่ไงเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เอาเป็นว่า เปลี่ยนง่ายๆนี่แหละดูตามคลิปนี้ผมว่าเปลี่ยนได้อยู่หรอก ง่ายๆก็ใครมีจาระบีก็เอาใส่นะครับ เรียบร้อยตามนี้นะครับสำหรับ ใครที่สนใจใบมีดตัวเปลี่ยนใบมีดเนาะเดี๋ยวผมปักตะกร้าให้ ก็ทำตามคลิปเปลี่ยนง่ายๆนะครับ ก็ง่ายไม่ต้องไปใช้มีดคัตเตอร์ปอกเหมือนเดิมแล้วมันทันสมัยแล้วโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย